นี่คือโผใหม่ล่าสุดครับใหม่ล่าสุดไปหยุดที่ไม่ต้องไปไกลถึงดาวอังคารไกลขนาดไหนเอามาใกล้ๆเลยโผออกมาค่อนข้างที่จะชัดมากโผใหม่ก้าวไกลกวาดแทบจะเรียบเลยสำหรับกระทรวงใหญ่นะครับรวมถึงกวาดไปถึงประธานสภาด้วยมีใครบ้างก็แน่นอนคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกและควบกระทรวงเมื่อวานนี้
อืม
อะไรเมื่อวานนี้มันเป็นกระทรวงต่างประเทศไม่ใช่เหรอ
ใช่
ขนลุกอีกแล้ว
เออ
ขนลุกอีกแล้วอันนี้เป๊ะ คุณพิธาจะควบกลับมาควบเก้าอี้กระทรวงกลาโหม
เพราะนายกต้องดูแลความมั่นคง
คือประมาทไม่ได้ปล่อยไม่ได้เลยและที่ผ่านมาในอดีตที่ผ่านมาประเทศไทยนายกรัฐมนตรีไม่ค่อยมีหรอกไปควบกระทรวงเศรษฐกิจกระทรวงแต่ไม่มีเป็นนายกอย่างณชาติผมยกไปนู่นเลยนะณชาติเนี่ยควบกระทรวงกลาโหม
ครับ อืม อืม ครับ
ก็เคยเหมือนกันอดีตนายกปูยิ่งลักษณ์กระทรวงกลาโหมลุงตู่ในปัจจุบัน
เออ เออ
ก็กระทรวงกลาโหมเหมือนกันฮะพิธาคุณพิธาเนี่ยจะเป็นนายกรัฐมนตรีควบกระทรวงกลาโหมส่วนพี่ไหมสิริกัญญาจะเป็นรองนายกรัฐมนตรีควบกระทรวงการคลัง
อืม
ส่วนคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาใช่ไหมท่านชัยธวัฒน์เนี่ยเป็นรองนายกจะควบกับมหาดไทยอ้าวแล้วพี่วิโรจน์ผมไปไหนอะ
เออ
ไม่มีอยู่ในนี้นะพี่วิโรจน์ปลิวไม่หยิบไม่มีติดเก้าอี้นะฮะขณะที่คุณหมอมิงพรหมินทร์เลิศสุริเดชเป็นรองนายกควบกระทรวงสาธารณสุขฮะส่วนท่านชูศักดิ์ศิรินิลนี่มือกฎหมายเบอร์ต้นๆของเพื่อไทยเป็นรองนายกรัฐมนตรีป้าเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทจากเสรีรวมไทยเป็นรองนายกรัฐมนตรีได้มาแค่เสียงเดียวแต่ต้องให้เกียรติกันอย่างที่บอกไงในการจัด
ครับ เออ
ในวงเล็บอันนั้นคืออะไรนะ
ครม.ใหม่
สตช
สตช
อุ๊ย
คุมตำรวจ
อุ๊ย
ก็ท่านบอกตำรวจเก่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถูกที่ถูก
เออ
ค่ะ
ครับ
ทางพันตำรวจเอกทวีสอดส่องจากพรรคประชาชาติเป็นรองนายกรัฐมนตรีไม่ได้บอกรายละเอียดว่าคุมกระทรวงไหนนะฮะหรือหรือดูแลด้านไหนเป็นพิเศษอันนี้งงงงเพราะว่าท่านเป็นเลขาของประชาชาติอาจารย์วันมูฮัมหมัดนอมัทาเป็นเป็นหัวหน้าไม่มีชื่อติดในรองนายกเลยนะ
เออ
ค่ะ
ติดกระทรวงนี้ก็ไม่มีเหมือนกัน หรือว่าท่านจะไปเป็นอะไรฝั่งฝั่งฝั่งนิติบัญญัติ
ครับ
อืม
เป็นประธานสภาอีกหรือเปล่า
เออ
ค่ะ
นะฮะก็เลยเอาให้เลขาขึ้นนั่งกระทรวงหรือเป็นรองนายกแทนฮะส่วนอีกท่านหนึ่งก็คือคุณรอมฎอนปันจอเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีอันนี้ในในในฝั่งของก้าวไกลส่วนพี่อิมธีรรัตน์สำเร็จวานิชสี่คะแนน
อืม ครับ
พาขึ้นเก้าอี้รัฐมนตรีเลยเหรอ
เออ
หนึ่งเดียวของ เพื่อไทยในกรุงเทพมหานครพี่อิ่มธีรรัตน์สำเร็จวานิชจะเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนี่คือโผพิธาหนึ่งฮะอ้าวแล้วพูดซะจนน้ำลายแห้งแล้วไหนแพทองธารชินวัตรคุณอุ๊งอิ๊งอ่ะคุณอุ๊งอิ๊งจะต้องเป็น
ครับ เออ
นี่แคนดิเดตนะนะ
นี่ไง
อ้าวแล้วไม่เป็นรองนายกด้วยเหรอระดับคุณอุ๊งอิ๊งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคุณกิติรัตน์
ครับ
ณ ระนองรัฐมนตรีเกษตรและสห ผิดเปล่า
ค่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่คุณสมศักดิ์เหรอ
เออคุณสมศักดิ์เขาให้ไปดูไอ้นี่ไม่ใช่เหรอการท่องเที่ยว
ท่องเที่ยวเอออันนี้ตรงกับที่ที่ไอ้ไอ้จดหมายเอกสารใช่ไหม
ใช่
เออ
unofficial
เอออันเนี้ยคุณกิติรัตน์ ณ ระนองอยู่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์อ้าวแล้วโคล้านตัวก็พรรคเดียวกันน่ะถ้าจะเดินหน้า
ครับ เออ
คุยกันได้
ก็เดินได้ ไม่มีปัญหาคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเหมือนเดจาวูวนกลับมาอยู่กระทรวงคมนาคมคุณปานปรีพหิทธานุสรณ์อภิธานุกรเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์นะฮะส่วนด้านล่างด้านบนเป็นเพื่อไทยนะด้านล่างเป็นว่าการของฝากฝั่งของก้าวไกลด้านล่างเนี่ยจะมีใครบ้างคุณวีรยุทธ์วีรยุทธ์การชู
ครับ ครับ ก้าวไกล ฉัตร
การชูฉัตรรัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรม
อืม ครับ
คุณณัฐพงษ์ณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิเป็นรัฐมนตรี
ณัฐพงศ์
ดี อี เอส
ครับ
กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
อืม
คุณอภิสิทธิ์ไล่ศัตรูไกล วัฒนธรรม
ครับ
นะฮะแล้วก็มีคุณวรภพวิริยโรจน์รัฐมนตรี
พลังงาน
พลังงานอันเนี้ยจริงๆจะมีรัฐมนตรีช่วยด้วยแต่กลัวว่าจะงงอธิบายไว้เบื้องต้นแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะฮะแล้วส่วนประธานสภาผู้แทนราษฎร
อืม ครับ เออ เออใครอ่ะ
ก็จะอยู่ในโควต้าเรียกเดี๋ยวเรียกว่าโควต้าเลยเรียกว่าขอให้ก้าวไกลเป็นคนส่งคนไปอยู่ตรงนั้นดีกว่าเป็นคุณณัฐวุฒิบัวประทุม
เออ
ค่ะ
อืม
นะฮะประธานสภาผู้แทนราษฎรและหากประชุมรัฐสภาคนนี้จะเป็นประธานรัฐสภา
ต้องเป็นคนห้ามทับใช่ไหม
ต้องเป็นประธานครับเป็นคนเสนอชื่อนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
ครับ
เป็นคนเสนอชื่อกฎหมายสำคัญสำคัญของก้าวไกลสมมุติถ้าหากตำแหน่งประธานรัฐสภาให้พรรคอื่นไปอ่ะอย่างสมมุติให้เพื่อไทยแล้วเพื่อไทยเขาไม่เอาหนึ่งร้อยสิบสองอ่ะเขาก็ไม่เสนอ
อืม
อืม
อย่างปัจจุบันเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยทางก้าวไกลเคยเสนอท่านชวนหลีกภัย
ครับ
ค่ะ
ท่านชวนดองไว้เรียบร้อยเลยนะฮะวันนี้ทางพรรคก้าวไกลก็เลยต้องขอ
ต้องนั่งเองละ
ประธานสภาผู้แทนราษฎรด้วยนะฮะนี่คือโผพิธาหนึ่ง
อืม
อึ้งอะดิบางคนบอกเฮ้ยมันจริงเหรอบอกไม่ได้
เออ
แต่โผมันออกมาแบบนี้แล้วมีการแบ่งกันไว้เบื้องต้นแล้วอย่างนั้นเลยเหรออธิบายเอาไว้ว่าความเหมาะสมคือใครคือใคร
เอาแล้วคุณหญิงหน่อยไปวางตรงไหนอะ
เออ
เดี๋ยวน่าจะมีกระทรวง
อืม
นะเพราะระดับคุณหญิงหน่อย
อาจจะเป็นช่วยไหม
อืม
อาจจะว่าการเพราะระดับท่านเนี่ยจะลงกลับมาช่วยเนี่ยไม่ได้
อาจจะว่า อืม
ครับ
นะฮะก็ยังมีจะต้องหลายกระทรวงยังมีตั้งหลายกระทรวงคือเอามาให้ไม่หมดเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยมีทั้งหมดยี่สิบกระทรวง
เออ
ค่ะ
รัฐมนตรีบวกนายกรัฐมนตรีเนี่ยมีได้ไม่เกินสามสิบห้าบวกนายกอีกหนึ่งคือสามสิบหกคนเพราะฉะนั้นที่เอ่ยชื่อมาเนี่ยแค่สิบ
อืม
ยี่สิบคนเองยังมี่ที่อีกต้องมากมายจะเป็นรัฐมนตรีช่วยจะเป็นรัฐมนตรีว่าการอีกหลายกระทรวงก็
ใช